ช่วงอร่อยรอบโลกกับ leelawadeeholiday เราอยู่กันที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม คุณเอ๋และคุณนิรุตขอพาคุณผู้ชมมาที่ Bitexco Financial Tower เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทานมื้อกลางวันที่ภัตตาคาร Luxury บนชั้น 51 มาดูกันว่าอาหารฝรั่งเศสที่เวียดนาม รสชาติจะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันเลยครับ
มันจะอิ่มซะก่อนนั้นเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วมันอดใจไม่ค่อยอยู่เลย
หน้าตาเป็น
มา เราจะมาเริ่มนี่เหมือนกับเสิร์ฟบนเรือบินเลย
เราจะเริ่มต้นกันละ
bun
ใช่ครับ
อร่อยกว่านุ่มๆร้อนๆผม
ขอบคุณครับ
French จะกรอบๆสักครั้งที่เราไม่เหมือนกันสักหน่อยร้อนนะระวังนะระวังร้อน
ครับ
เราเสิร์ฟต้องอร่อยไม่อร่อยมันต้องเสิร์ฟร้อนๆเนี่ยกรอบผุเลย ต้องลองดูหน่อยยังไม่ต้องจิ้มอะไร
เป็นไงฮะ
สุดยอดมากพี่เอ๋ต้องกิน
คุณนิรุตเชื่อถือได้ครับไม่อร่อยบอกไม่อร่อยคุณผู้ชม
อันนี้แน่นอนแน่นอน
สบายใจได้ อันนี้เราล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ขอผ่ากลางไอติมวางก่อนนะ เห็นไหมสุดยอดไหม
กรอบ
กรอบผุกรอบผุไม่ได้เหนียวแข็ง
หอม กรอบผุกรอบผุกรอบผุผมก็ได้ยินกรอบผุคุณผู้ชมกรอบผุ
กรอบผุ อ้าวกรอบผุ อะไรเนี่ย โอ้โหดูเขาตั้งใจทำยกหงายขึ้นมาให้ดูหน่อยโครมตกมาตรงนี้
อดทานเลยนี่คือปลาคอส
อดงาน
เรียงด้วย
มีซูกินี่นะ
มีซูกินี่แล้วก็ตัวซอสเนี่ยน่าจะเป็น
เบบี้ซูกินี่
white cream sauce แล้วก็
มีถั่ว
น่าจะเป็นแชมเปญแล้วก็มีเห็ดด้านนี้นะครับ
มันเป็น white cream อันนี้ก็ถ้าเผื่อจะพูดว่าก็คือเหมือนกับค็อกเทล เหมือนกับอันนี้เป็น crab cocktail
ครับ
แล้วมันก็มี shrimp cocktail อันนี้เป็น Alaska King Crab cocktail
ครับ
มีซอสแล้วมีคาเวียร์อยู่ข้างบน แล้วก็มีสลัดรวมทั่วๆไปปัจจุบันนี้นิยมให้หันมาทานสลัดก่อนเป็น starter อันดับหนึ่ง
ถูก
ขอลอง ก็เหมือนกับบ้านเราสลัดทั่วๆไป
อยู่ที่น้ำสลัด
สลัดก็คือสลัดแต่ว่าความสดของผัก
อ๋อ
ยืนยันว่าความสดของผักดีมากยังมีกลิ่นยางความสดของผักอยู่เขามีผักหลากหลายโดยเฉพาะเขาไม่ทิ้งผักดั้งเดิมหรือผักพื้นเมืองที่หาได้ง่ายๆเช่นสายบัวเอ่ยผักแพรวหรือผักแพรว ดอกกล้วยเขาก็ยังใช้
ดอกกล้วยนี่มาเวียดนามนี่เป็นพระเอกเลย
ก็คือหัวปลีง่ายๆพูดง่ายๆนะครับบางคนบอก
เป็นพระเอกเลยทำเยอะมากทำตัดแปลงดอกกล้วยเยอะมาก
ผมจะลองตัวนี้นะ
เอาละฮะถึงเวลาของปลาคอสของผมละ
หนูราคาเวียของผมละ
เอาคาเวียร์ก่อนได้ นี่ลุ้นไปด้วย
เค็มนิดๆไม่มีคาว อร่อยมาก ของพี่เอ๋ล่ะ
ปลาคอดจานนี้คุณผู้ชมมาถ้าจะสั่งนะครับคือเบาๆทานแล้วสดชื่นดีครับ
ได้น้ำของผลไม้ได้ความหวานของแตงโม
ข้างล่างล่ะ
ตัดกับคาวของปู
ข้างล่างเป็นไงครับ
ปูอร่อย
ปูอร่อยไหม
อร่อยฮะแอปเปิลเขาก็สดมากเพราะว่ายังมีความฝาดคือสลัดปูตัวนี้ไปกันได้ด้วยดีคือเค็มหวานคาว
อร่อย
เอา
นี่เป็นไงโอ้
โอ้โห
thank you very much
สวยมาก
ปุ๊บ
Oh, thank you.
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่กับเชฟ นี่เลยนะฮะเราอยู่ที่ภัตตาคารนี้นะฮะเป็น Luxury นะฮะชื่อภัตตาคาร Epicurean Luxury
What kind of cake here?
Pistachio cake.
มีเตโจ
Yeah.
มีเตโชเช็คสายลุงประมาณนั้น
นี่ไอศครีม
And strawberry and wasabi ice cream.
วาซาบิไอศครีม
อ๋อสตรอเบอรี่วาซาบิอ๋อ
Wasabi be homemade.
homemade
อ๋อนี่ทำเอง Thank you so much.
Yeah, you're welcome.
thank you thank you very much
Thank you. อันนี้เป็นน้ำตาลหวานหรือเปล่าที่เราทานกันอะที่กระเป๋าใช่นะ
ใช่ที่โรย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 
ไม่ใช่พลาสติกนะฮะท่านผู้ชมบางทีเราคิดว่าเป็นพลาสติกมาปักเท่ๆไม่ใช่นะอันนี้เป็นนมขาวป่ะ
ครับ ก็เป็น white chocolate นะครับ
เป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตขาว
เอาแล้วนะ
เอาล่ะ
เขาอุตส่าห์เขาเรียกว่าประดิษฐ์ประดอยไอ้พวกนี้ทำสดๆเลย
อุ้ย เนี่ยลูกเล็กนี่น่ารักมากเลย
ครับให้ลองไอศครีม
ท่านผู้ชมครับน่ารักมากเลย
ครับครับลองไอศครีม
มันเป็นไอสตรอเบอรี่แกรน
เลยนั่นแหละ แคดเบอรี่อะไรอย่างมา
สตรอเบอรี่ ขอกินปลาดิบตามเลยได้เปล่าล่ะไม่เชื่อก็บอกแล้ว <laughs> มันมีเปรี้ยวมีเผ็ดขึ้นจมูกขึ้นสมองครั้งในชีวิตอร่อยมาก
คุณผู้ชม เขาไม่ได้แบบอ้างว่ามีวาซาบิแล้วก็ปรุงอะไรกบมันไม่มีอันนี้มันมีวาซาบิแท้ๆแล้วก็ขึ้นมาครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของจริง มีเผือกต้องทานกับนี่ต้องทานไอศครีม
ขอบคุณครับ ได้เลยนี่เป็นเค้กของคุณนิรุต
ต้องแบบตัดเงี้ยวาง แล้วก็เนี่ยวาซาบิไอศครีมก้อนหนึ่งวาง combo
ใช่ ระหว่างเล่าผมถือโอกาสเลย
ลองดู
เค้กเขาหวานทั้งชิ้นนะคุณผู้ชม
จริงไหม
หวานทั้งชิ้นเลยแต่มันมีกลิ่นแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละชั้นปนๆกันออกมา หวานทั้งชิ้นแหละแต่ถ้าได้ซอสเปรี้ยวๆนี่น่าจะดีขึ้น
หวานจริงๆ
<laughs>
คนเวียดนามหรือเชฟเวียดนามเนี่ยทำได้เป็นชื่อสมชื่อจริงๆคือขนมหวาน
ชั้น51กับไอศครีมวาซาบิฮะ
ผมขอน้ำแล้วล่ะครับ